ขณะเดียวกันวัตถุเหล่านั้นถึงเราดูแลได้เก่งมากแต่ถามว่าอายุมันมีอายุไขไหมแต่ละอย่าง แต่ละอย่างก็มีอายุไขในที่สุดก็มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาดุจสมบัติของมหรสพแปลว่า เคยเห็นงานที่จัดเลี้ยงประดับประดาตกแต่งเอาคิดง่ายงานวัดเนี่ย งานวัดเนี่ยโหเวลาที่ ง่วงงานไหนที่โยมจะไปเยอะนะก็จะมีการประดับประดาตกแต่งเนี่ยนะ พอเขากลับหมดนะของพวกนั้นเป็นขยะทันที โอ้ยนั่งเก็บขยะอยู่นั่นแหละเนี่ยนะปัดกวาดเนี่ยนะทีนี้บางทีบางวัดเนี่ยที่ขาดความสามัคคีเนี่ยพระมันจะไม่เมตตาต่อกันนะ เหมือนงานเลี้ยงเนี่ยนะโอ้ยแก้วที่วางประดับตกแต่งพอลุกออกปั๊บมันก็คือเศษขยะเต็มที่หมดเอาใครล้างขยะละใครเก็บขยะละนะอาหารที่เหลือตามโต๊ะทั้งหลายก็คือกองขยะดีๆนี่แหละเนี่ยนะเพราะ ก็บอกว่าในที่สุดมันก็แปรไปเหมือนสมบัติมหรสพเหมือนกับงานเลี้ยงเนี่ยนะอย่างเอาดอกไม้แล้วกันบางช่วงเนี่ยโอ้ยดอกไม้ไปบูชาพระเจดีย์รอบเต็มไปหมดเนี่ยนะ เสร็จแล้วมันก็เน่าโอ้ยก็ขยะเต็มนั่นหมดเนี่ยนะก็ดู มันก็เป็นอย่างนี้จริงๆของที่เข้าของเครื่องใช้อย่างเสื้อผ้าที่งดงามเนี่ยนะที่เราเอามาประดับประดาตกแต่งใส่สักเหงื่อท่วมเลยนะ กองไว้อะไรจะเกิดขึ้น ก็ไม่ได้หอมอย่างที่ตอนใส่หรอกเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นแหละคือทุกอย่างมันก็แปรฉันนั้น เรียกว่าดอกไม้เวลาแปรไปเป็นอย่างไรอาหารที่แปรไปเป็นเช่นใดเนี่ยนะวัตถุทั้งหลายเวลาแปรไปก็ฉะนั้นนะข้าวของเหล่านั้นมันแปรไปได้ในที่สุดเคยมีสิ่งใดที่ไม่แปรบ้างไหม อย่างดูแลบ้านเดี๋ยวนะที่สุดเรื่องสีเรื่องอะไรทั้งหลายเดี๋ยวก็ตามมาทุกเรื่องเนี่ยตามมาหมดภาระในการดูแลไม่มีจบมีสิ้น แต่งสีแต่งเสียงแต่งกลิ่นแต่งรสแต่งโผฏฐัพพะแต่งไม่มีเสร็จมีเลิกมีราเนี่ยนะยิ่งแต่งร่างกายด้วยยิ่งแต่งยิ่งเดือดร้อนนะยิ่งแต่งยิ่งแย่ยิ่งดูแลยิ่งหนักโอ้ยิ่งเอาใจมากยิ่งเป็นมากเลยนะ ไม่เอาใจเลยก็หนักกว่าเดิมอีกเนี่ยนะก็เป็นอย่างนี้ยิ่งดูแลยิ่งเดือดร้อนเนี่ยนะ ยิ่งเลี้ยงยิ่งแก่มันว่า ยิ่งโอ้ยฉันให้วันนึงหลายครั้ง ทั้งดูแลอย่างดีเลยนะในที่สุดมันก็เอาเรื่องจนได้เนี่ยนะ แต่นะดีนะอายุขนาดนี้หนักไปท่านจะต้องหนักกว่านี้อีกนะว่างั้นนะ ทุกคนนั่นแหละก็เล่นงานกันทุกคนนั่นแหละเล่นแล้วสะบักสะบอมเนี่ยมันก็ตีหัวหัวก็ปวดหัว เนี่ยก็ตีหลังก็โอ้ยเมื่อยหลังเนี่ยมันก็ตีบ่าแล้วก็โอ้ยเมื่อยบ่ายอกตีแขนซะบางคนแขนหักเลยก็มี ว่าวัตถุกามทั้งหลายมีการเผาภายในดุจไฟ ในโพรงไม้ คือถ้าเป็นต้นไม้ตามชนบทเนี่ยนะต้นไม้ต้นใหญ่ๆเนี่ยข้างในมันจะกลวง แก่นมันเน่าเมื่อแก่นมันเน่าแต่ต้นไม้ก็ยังโตอยู่ยิ่งโตเท่าไหร่ข้างในก็ยิ่งกลวงเท่านั้นมันก็เป็นโพรง เมื่อมันเป็นโพรงเนี่ยนะโดยมาก โบราณก็ถือว่าต้นไม้ต้นนั้นมันจังไรเขาว่างั้นมันไม่ดี เมื่อมันไม่ดีเขาทำยังไงเขาก็จุดไฟเผาเนี่ยนะเขาก็เผาทำลายทิ้งซะเพื่อต้นไม้ไม่ดีเอาไปทำเรือก็ไม่ได้เขาจะเอาไม่ไปทำอะไรสักอย่างเพราะว่ามันไม่ดีเขาว่าเขาถือว่ามันไม่ดีเป็นลางที่ไม่ดีเขาเลยโดยมากจะจุดไฟเผา ฉันใดวัตถุกามทั้งหลายเนี่ยนะ มาชอบคำที่โยมคนหนึ่งเขาพูดเห็นแต่หน้ายิ้มยิ้มแต่ข้างในใจนี่ร้องไห้อยู่นะเขาว่างั้น มันก็เป็นอย่างนั้นนะคือโดยมากเนี่ยนะเหมือนกับยิ้มแย้มแจ่มใสออกการออกงานแต่ว่าใจจริงๆเนี่ยมันมีเรื่องเศร้าอยู่ขนาด ถ้าเราสังเกตหน้าแต่ละคนให้ดีๆเนี่ยนะ มันจะมีความหม่นหมองแสดงออกเรื่อยๆ นะมันจะมีความเศร้าหมองแสดงออกมาโดยมากตอนพูดคุยกันก็ยิ้มแย้มทีหนึ่งพอให้เขาอยู่โดยธรรมชาติเขาจะบึ้งแล้ว เครียดแล้วเนี่ยนะพอพูดคุยกันก็ยิ้มอีกหน่อยหนึ่งเสร็จแล้วก็เครียดต่อเนี่ยนะเพราะไม่มีวิหารธรรมอะไรเป็นเครื่องอยู่ในใจไม่มีสมถาวิปัสสนาอะไรเป็นเครื่องอยู่ในใจใจจะไปไหน ใจมันก็ขุ่นมัวใจมันก็เดือดร้อนมันก็เผาระอุอยู่ภายในเรียกว่าเป็นโรคตรอมตรมภายในหรือถ้าไม่ตรอมตรมเกรี้ยมภายในก็ระแวง อันชีวิตของสัตว์โลกเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า ขับรถด้วยความเพลิดเพลินเนี่ยนะดูจริงๆแล้วเพลินจริงหรือชีรถที่มันวิ่งเร็วๆเนี่ยนะ จริงๆโอ้สนุกสนานจริงๆแล้วทุกคนรู้นะว่าพลาดปั๊บคือชีวิตตายอย่างเดียว มันจะไปร่าเริงได้อย่างไรมันก็โดยมากนั้นจึง เหมือนกับมีความทุกข์อยู่ภายใน นั้นหลายๆคำฟังไม่ได้แม้กระทั่งฟังความจริงโดยมากก็ฟังไม่ได้ นะเช่นฟังความว่าความตายคำว่าพลัดพรากฟังหลายๆคำโดยเฉพาะอริยสัจทั้งหลายฟังไม่ได้กรรมสกตาก็ ฟังไม่ได้เนี่ยนะเพราะว่ามันเผาอยู่ในใจเนี่ยนะ มันเกลี้ยมมาหมดเลยไม่น่าผิวก็เลยเกลี้ยมไปหมดเลยมันเผามาทั้งภายใน วัตถุกามทั้งหลายมีโทษมากมายหรือมีโทษไม่น้อยดุจหญ้าปล้องห้อยลงไปในหลุมเก่า สมมติถ้าเราตกไปในหลุมเก่าๆเนี่ยนะแล้วเราต้องฉุดตัวขึ้นโดยจับหญ้าเนี่ยนะถ้าจับยังไงมันก็โดยมากมันจะบาดมือ เนี่ยนะทีนี้มันปากหลุมนะดึงแรงมันก็หลุดตกมาอีก มันยากที่จะขึ้นได้เขาบอกว่ามันมีโทษมากเหลือเกินเนี่ยนะจะต้องระวังถ้าเอาตัวเข้าไปใกล้ปั๊บมันก็บาดมันก็ทิ่ม มันก็เป็นบาดมันก็เป็นคัน ถ้าใครแพ้หญ้าด้วยแหมพอพูดคำว่าหญ้าเนี่ยรู้เลย มันคันแล้วก็เป็นผื่นขึ้นเต็มไปหมดเนี่ยนะวัตถุกามทั้งหลายที่เข้าไปจับต้องเนี่ยนะใจก็เป็นผื่นฉะนั้นเนี่ยแหละใจก็ร้อน ขณะเดียวกันวัตถุกามทั้งหลายเป็นเหตุแห่งความกระหาย ดุจดื่มน้ำเค็มเนี่ยนะหิวน้ำมากเห็นน้ำกว้างใหญ่ไพศาลคือทะเลดื่มใหญ่เลยนะรีบเลย นะ ถามว่าจะดับกระหายได้ไหม ตอนแรกบอกมันขมมั่งเขาว่าเค็มมันนะเค็มจนขม โอ้ยก็ยิ่งดื่มก็ยิ่งกระหายยิ่งดื่มก็ยิ่งเดือดร้อนเนี่ยนะ ยิ่งดื่มก็ยิ่งกระหายยิ่งดื่มคอก็ยิ่งแห้งไม่ได้ทำให้คอเนี่ยชื้นขึ้นมาเลยนะยิ่งดื่มยิ่งกระหายวัตถุกามทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้นเขาบอกว่ามันจะต้องเพิ่มปริมาณคล้ายๆกับยาเสพติดใช่ไหมมันต้องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มปริมาณมากขึ้นในโลกของวัตถุกามทั้งหลายตอนแรกบอกว่าพอใจแค่นี้พอแล้วแค่นี้พอแล้วพอไปถึงแค่นั้นยังไม่พอต้องเพิ่มเข้าไปทีละนิดทีละนิดนิดเพิ่มจนเรียกว่าเพิ่มจนไม่รู้จะเพิ่มยังไง เรียกว่ายิ่งดื่มยิ่งกระหายยิ่งดื่มยิ่งเดือดร้อน ขณะเดียวกันวัตถุกามทั้งหลายพระองค์บอกว่า เป็นการเสพของคนระดับล่างคนชั้นต่ำเนี่ยนะเหมือนกับสุรามีไร คือเป็นเรื่องของปุถุชนทั้งหลายไม่ใช่โลกของพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าท่านไม่ทำกันอย่างนี้หรอกเนี่ยนะท่านไม่บริโภคสิ่งเหล่านี้ วัตถุกามทั้งหลายอุปมาเหมือนกับโครงกระดูกเพราะมีความยินดีน้อย คือไม่มีใครอิ่มแท้จริงเนี่ยนะอย่างสมมติว่าอย่างเขาบอกโบราณ เนี่ยเขาก็จะโกรงฆ่าสัตว์มันไม่ได้เป็นโรงเป็นอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะเขาก็จะไปแล่เนื้อวัวเนื้อควายเนี่ยตามที่ต่างๆตามโคนไม้ตามอะไรก็ว่าไปตามข้างๆบ่อน้ำเป็นต้น ทีนี้หมามันได้กลิ่นเลือดกลิ่นอะไรมันก็มาเต็มไปหมดนี่ทำยังไงอ่ะ เขาก็เลยแล่เอาเนื้อออกให้หมดเหลือแต่กระดูกแล้วกระดูกไปชุบๆเลือดแล้วเขวี้ยงไปเนี่ยนะ หมาแต่ละตัวก็ไปเลียกระดูกอยู่นั่นแหละ แคะทั้งแคะทั้งเลียแล้วก็มันแต่น้ำลายตัวเองไม่มีตัวไหนอิ่มสักตัวหนึ่งแต่เขาเรียกว่าฉันใดวัตถุกามทั้งหลายก็ฉะนั้นอย่างว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคนที่มีอยู่ในโลกกับคนที่ตายไปแล้วไหนมากกว่ากัน แล้วมีใครที่อิ่มจริงบ้างไหมที่ผ่านมาเนี่ยนะโดยประวัติศาสตร์ไม่มีใครบอกว่าผู้นั้นประสบความสำเร็จอิ่มจริงบอกมีความรู้สึกพอแล้วเพียงพอมีความสุขเหลือเกินเนี่ยนะเป็นต้นไม่มีหรอกมีแต่หิวมีแต่กระหายมีแต่เร่าร้อนมีแต่เดือดร้อนฉะนั้น ทีนี้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง เนกขัมมะเนี่ยต้องมาก่อนบรรพชาสมัยก่อนเนี่ยนะเนกขัมมะมาก่อนบรรพชาคือแยกข้อเสียของการถ้าชีวิต หมกมุ่นอยู่กับวัตถุกามจนตายเรียกว่าตายคาวัตถุกามตายคาบ้านตายคาเรือนตายคาที่ทำงานเป็นต้นเนี่ยนะตายเรียกพูดแบบย่อๆก็คือตายคาสมบัติ ถามว่าจะไปไหนดีเนี่ยนะว่าตายสมมติว่าโอ้ยชีวิตนี้อยากได้อะไรนะสมมติโอ้ยชาตินี้มีรถสักคันหนึ่ง ถ้าตายคารถจะเป็นยังไง มีบ้านสักหลังหนึ่งตายแบบคนมีใจผูกพันอยู่กับบ้านหรือว่ามีวัตถุใดที่ตัวเองปรารถนาและพอใจเสร็จแล้วก็ตายผูกพันอยู่กับสิ่งนั้น พระองค์บอกว่าผู้ที่ตายแบบคนอาลัยอาวรณ์ตายแล้วเป็นทุกข์เนี่ยนะ พระองค์ตรัสในอะไรนะในพระสูตรชื่อว่า มหาสุทัศนสูตรเนี่ยนะมหาสุทัศนสูตรที่พระองค์ตรัสกับพระมเหสีของพระองค์ว่าเธออย่ามาพูดกับเราอย่างนี้เนี่ยนะเธออย่ามาบอกให้เรารื่นรมอยู่ในวัตถุทั้งหลายเหล่านี้เพราะผู้ที่ตายด้วยความผูกพันในสิ่งเหล่านี้ตายแล้วเป็นทุกข์อรรถกถาก็บอกว่า ทุกข์ได้ยังไงเพราะตายแล้ว สมมติว่าคิดถึงบ้าน ตายโดยที่มีบ้านเป็นอารมณ์เนี่ยนะโดยมากบ้านเป็นที่ทำบุญเนี่ยไม่มากเนี่ยนะ เป็นที่ประชุมเอาไว้ฟังธรรมเนี่ยนะก็มีไม่กี่บ้านหรอกน้อยบ้านมากโดยมากเอาไว้จัดกินเลี้ยงดื่มเหล้าเมายาเป็นต้นเนี่ยนะถามว่าถ้าตายคาบ้านเหล่านั้นมีใจผูกพันกับบ้านเหล่านั้นเนี่ยนะถามว่าเกิดที่ไหนดี จะเกิดเป็นอะไรดีเอาถ้าเกิดแถวแถวบ้านเนี่ยนะควรจะอยู่ในฐานะไหนดีเป็นหนูเป็นแมลงเป็นสัตว์เดรัจฉานที่อยู่แถวๆนั้นนะพันคิดว่าตายโดยอาลัยอาวรณ์กับสิ่งนั้นตายแล้วเป็นทุกข์เนี่ยนะทีนี้พันเมื่อเห็นพิษภัยทุกโทษว่าการเดินตามเส้นกระแสแห่งวัตถุกามทั้งหลายจบลงที่ไหนถามว่าถ้ามีใจเนี่ยนะใช้ชีวิตอยู่กับกุศล ให้ใจเป็นไปกับกุศลจนตลอดไป ที่สุดจะอยู่ที่ไหน อย่างถ้าอ่านในชาดกบ่อยๆเนี่ยนะพระโพธิสัตว์ทั้งหลายทุกพระองค์ท่านโดยมากท่านจะพูดว่าเช่น ผมงอกบนศีรษะเส้นหนึ่งเนี่ยนะก็บอกลูกว่าลูกเวลานี้เป็นสมัยที่เวลาที่พ่อจะออกบวชแล้ว กามคุณอันเป็นของมนุษย์เนี่ยพ่อก็ได้ใช้สอยบริโภคเสร็จแล้วบัดนี้ได้เวลาที่พ่อจะแสวงหากามคุณอันเป็นของทิพย์เนี่ยนะก็คือแสวงหาที่จะเจริญบุญกุศลมันเห็นผมงอกเส้นเดียวนี่ก็ออกบวชเลยเนี่ยนะเพราะถือว่าได้เวลาแสวงหาบุญกุศลแสวงหาอริยทรัพย์ที่จะเป็นไปในภายหน้าแล้วเนี่ยนะก็ออกบวช พันเนกขัมมะเกิดขึ้นก่อนเห็นพิษภัยทุกโทษของการ ตายแบบคนที่มีอาลัยอาวรณ์ตายแบบคนไม่มีบุญกุศลไม่มีคุณงามความดีก็เลยน้อมไปที่จะเจริญกุศลทีนี้ทำยังไงที่จะเจริญกุศลได้อย่างเต็มที่และยืดยาวก็เห็นคุณของการบวชเป็นต้นทีนี้ถ้าหากว่าสมัยที่ไม่มีพระพุทธศาสนาท่านก็จะบวชเป็นฤาษีเป็นปริพาชกผู้เป็นกรรมวาที กิริยาวาทีบวชมาแล้วเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมเป็นฤาษี ผู้อยู่ในศีลอยู่ในธรรมเป็นฤาษีที่อย่างน้อยรักษาอุโบสถเนี่ยนะรักษาอุโบสถเจริญสมถะวิปัสสนาโดยมากก็ได้ฌาน ถ้าหากว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดมาในยุคสมัยที่มีพระพุทธศาสนาก็จะบวชในศาสนาของพระพุทธเจ้าเช่นใครคติ โชติปาละมานพเนี่ยนะโชติปาละมานพเนี่ยก็บวชในพระพุทธศาสนา ครั้นบวชแล้วก็ตั้งอยู่ในศีลตามที่กล่าวแล้วคือเมื่อบวชแล้วก็ตั้งอยู่ในคุณธรรมตามศีลบารมี เพราะอะไรเพราะเห็นโทษของวัตถุกามทุกชนิดทีนี้คนที่เห็นโทษของกามเนี่ยนะจะออกจากกามที่เป็นอบายได้เนี่ยอาศัยอะไร โลกของอบายทั้งหลายก็คือโลกของกามนะ โลกของอบายทั้งหลายก็คือโลกของวัตถุกามและโลกของกิเลสกามถ้าจะออกจากอบายเหล่านั้นได้ต้องมีอะไร ต้องมีศีลศีลที่จะพาให้ออกจากโลกของกามคุณที่เป็นอบายนะทีนี้เห็นคุณชั้นสูงว่าถ้าออกจากกามมาพบได้จะดีก็เลยอาศัยฐานแห่งการปฏิบัติขัดเกลารักษาธุดงค์ เพิ่มพูนธุดงค์เพื่อให้ศีลเนี่ยผ่องแผ้วยิ่งยิ่งขึ้นไป จริงอยู่พระมหาบุรุษทั้งหลายสมาทานธุดงคธรรมแล้วบริหารธุดงค์เหล่านั้นโดยชอบเนี่ยนะรักษากุศลธรรมเหล่านั้นอย่างดีและต่อเนื่อง ก็คือเห็นคุณของกุศลว่ากุศลเหล่านี้จะช่วยปกปักจะช่วยคุ้มครองชักนำให้ตัวเองเนี่ยพ้นจากอบายทุคติวินิบาตและก็นรกทีนี้ทำยังไงอ่ะปิดประตูนรกให้มันดียิ่งเนี่ยนะเรียกว่าไขกุญแจหลายๆชั้นเนี่ยแบบคล้ายว่าล็อกหลายๆชั้นเนี่ยที่เรียกว่าไม่ให้มันทะลุไปสู่ประตูอบายเพิ่มธุดงค์เข้ามาเนี่ยนะให้มันเคร่งครัดขึ้นไปอีกบอกว่าจะได้หนักแน่นนะว่าไม่ไปอบาย เสร็จแล้วก็เห็นโทษของกามอีกก็เจริญกุศลเป็นผู้ที่มักน้อยไม่มักมากในวัตถุกามเป็นต้น มักน้อยในปริยัติมักน้อยในธุดงค์คือมักน้อยหมายความว่ารักษาศีลรักษาธุดงค์แล้วไม่เป็นคนมีโอ้อวดไม่ไปไหนเที่ยวโอ้อวดว่าตัวเองเป็นคนรักษาศีลเป็นคนมีธุดงค์นะสันโดษในปัจจัยทั้งหลายเนี่ยนะสันโดษในปัจจัยทั้งหลายมีกายสมาจารบริสุทธิ์มีวจีสมาจารบริสุทธิ์มีมโนสมาจารบริสุทธิ์ ด้วยคุณมีศีลอันหาโทษไม่ได้ทุกอย่างที่ท่านทำเป็นสิ่งที่ไม่มีโทษเป็นบุญเป็นกุศลเป็นเหตุแห่งความดี เพราะเป็นผู้มีความเศร้าหมองคือกิเลสบ้วนด้วยน้ำคือคุณธรรมนั้นศีลเนี่ยเป็นตัวที่บ้วนชำระชะล้างบาปอกุศลชำระชะล้างความเศร้าหมองเมื่อก่อนใจเคยเศร้าหมองเป็นไปกับบาปอกุศลสายไหนบ้างล่ะความเศร้าหมองในโลกนี้โดยมากก็สายปาณาติบาตสายอทินนาทานสายกาเมสายมุสาก็สมาทานชำระใจให้บริสุทธิ์จากบาปธรรมเหล่านั้นเนี่ยนะก็กลายเป็นผู้ที่ ล้างด้วยน้ำ ล้างความเศร้าหมองด้วยน้ำคือคุณธรรม แล้วก็ปฏิบัติขัดเกลาวิเวกน้อมไปกายวิเวกจิตวิเวกมุ่งอุปธิวิเวกไม่คลุกคลีกันเนี่ยนะไม่คลุกคลีด้วยเดรัจฉานกถาเป็นต้น เป็นผู้ที่ปรารภความเพียรเพื่อออกจากอกุศลเพิ่มพูนกุศล โดยปกติแล้วเป็นคนที่เลี้ยงง่ายเนี่ยนะก็คือไม่เลือกอาหาร ก็เป็นคนที่คงที่ในอารมณ์เนี่ยนะทั้งคงที่ในลาภความเสื่อมลาภในยศความเสื่อมยศเป็นต้น ตั้งอยู่ในอริยวงศ์3อย่างอันเก่าแก่ อริยวงศ์อันเก่าแก่ ของพระอริยะทุกองค์เนี่ยนะท่านเหล่านั้นก็คือเป็นผู้ที่สันโดษในจีวรบิณฑบาตที่อยู่อาศัยนะก็ตั้งมั่นอยู่ในอริยวงศ์ทั้ง3ข้อคือสันโดษในปัจจัย3อย่าง เข้าถึงฌานเนี่ยนะอันนี้เรียกว่าอะไรยินดีในภาวนาปฏิบัติอยู่ในอริยวงศ์ข้อที่4ก็คือเข้าถึงฌานมีประเภทอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิเนี่ยนะเข้าอุปจารฌานอัปปนาฌานตามสมควรแก่อารมณ์40เพื่อบรรลุอริยวงศ์คือยินดีในภาวนาพันเมื่อท่านพิจารณาเห็นพิษภัยทุกโทษของการบวชมารักษาศีลเพราะศีลก็นับว่าเป็นเนกขัมมะอย่างหนึ่งแล้วก็เพิ่มพูนสมถะทั้งหลายซึ่งก็เป็นอริยวงศ์เนี่ยนะเป็นการเพิ่มพูนอริยวงศ์ตามร่องรอยตามหนทางของพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ในอดีตเคยปฏิบัติมาเพื่อความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นก็เลยเจริญกรรมฐานเนี่ยนะเมื่อบวชมาแล้วก็เช่นเจริญอนุสติ10เพราะท่านเป็นผู้ที่บวชด้วยศรัทธาก็เลื่อมใสเจริญมีใจโคจรไปในพุทธานุสติเนี่ยนะในพุทธในปุพพจริยาคุณสรีระคุณและพระพุทธคุณทั้งหลายมีอรหันตคุณเป็นต้น มีจิตใจระลึกน้อมไปในพระธรรมปริยัติธรรมที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วเห็นคุณของอริยมรรคอริยผลและพระนิพพานเนี่ยนะเห็นความปฏิบัติดีของหมู่สงฆ์ทั้งหลายผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติตามคำสอนตามธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะตามระลึกนึกถึงศีลที่ตัวเองได้ปกปักรักษามาอย่างดีเนี่ยนะระลึกถึงทานที่เคยให้ระลึกถึงคุณของเทวดาโดยการเปรียบเทียบแห่งคุณของตนกับคุณของเทวดาทั้งหลายเนี่ยนะเจริญมรณานุสติระลึกนึกถึงความตายแล้วก็เจริญอานาปานสติกำหนดลมหายใจเข้าออกเพื่อตัดความฟุ้งซ่านเจริญมรณานุสติเพื่อกำจัดความประมาทเจริญกายคตาสติเพื่อใจจะได้ไม่โคจรไปในสุภานิมิตเนี่ยนะแล้วก็เจริญ อุปสมานุสติเนี่ยนะระลึกถึงคุณแห่งพระนิพพานที่สงบระงับดับสังขารเป็นที่สลัดออกจากสังขารขณะเดียวกันท่านก็ยังเจริญกสิณทั้ง10ปฐวีกสิณอาโปกสิณเตโชกสิณวายโยกสิณกสิณสีขาวสีเหลืองสีแดงสีเขียวเนี่ยนะแล้วก็อากาศกสิณแล้วก็อากาศกสิณกับโอภาสคืออโลกะกสิณเนี่ยนะแสงสว่าง แล้วก็ยังเจริญอสุภะทั้ง10ประเภทเนี่ยนะอสุภะก็คือ ศพที่ตายวัน2วัน3วันจนถึง ศพที่ตายเป็นปีๆจนถึงกระดูกแหลกเป็นผุยผงเรียกว่าอสุภะ10เจริญพรหมวิหาร4อยู่ด้วยเมตตาน้อมนำประโยชน์สุขเข้าไปให้แก่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย เจริญกรุณามุ่งที่จะบำบัดความทุกข์แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย เจริญมุทิตายินดีใน ความสุขนะยินดีในความสุขโสมนัสของสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วก็อุเบกขาพิจารณาความที่สัตว์มีกรรมเป็นของตน หรือเจริญอาหาเรปฏิกูลสัญญาเนี่ยนะ พิจารณาความปฏิกูลของอาหารทั้งหลายนับตั้งแต่การแสวงหาการไปการแสวงหาการได้การบริโภคการขบการเคี้ยวการกลืนอาหารที่อยู่ที่เก็บของอาหารคือกระเพาะอาหารที่ย่อยที่ยังไม่ย่อยอาหารที่ย่อยแล้วอาหารที่เป็นผลทวารที่ไหลออกมาแล้วก็แปดเปื้อนตามที่ต่างๆก็พี่รอบรู้พิจารณาเห็นความเป็นไปของอาหารอย่างตลอดสาย พิจารณาธาตุทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟและธาตุลมเนี่ยนะ นี้พื้นฐานจากการเจริญกสิณก็น้อมไปเพื่อเจริญอรูปสมาบัติทั้งหลายเจริญอรูปฌานทั้งหลาย